แต่ว่าก่อนที่จะมีคำสั่งออกมา 24 ชั่วโมงค่ะ ปรากฏว่าบิ๊กโจ๊กนะคะไปเป็นประธานพิธียกพระแสงดาบ เอกราชชาติไทย พลังแห่งความจงรักภักดีนะคะ ก็เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพครบรอบ 290 ปีนะคะ ณ พระบรมราชานุสาวรีย์พ่อตากม้าศึกวงเวียนใหญ่ เขตธนบุรี จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ ก็บิ๊กโจ๊กนะคะก็ได้เดินทางไปเป็นประธานพิธียกพระแสงดาบ เอกราชชาติไทย พลังแห่งความจงรักภักดีค่ะ ก็ไปนะคะไปมีการจุดธูปเทียนบูชานะคะ รูปขึ้นมังกร แล้วก็มีการกล่าวนะคะ อาเศียรวาทถวายพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ ซึ่งภายหลังเสร็จสิ้นพิธีนะคะ ก็ปรากฏว่ามีกลุ่มแฟนคลับค่ะและ FC นะคะเข้ามาขอถ่ายรูปนะคะ ไม่เว้นแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ที่ทำงานเรื่องเกี่ยวกับการรักษาความสะอาดของกรุงเทพมหานคร ก็เข้ามาขอถ่ายรูปกับบิ๊กโจ๊กนะคะ เพื่อเก็บภาพเป็นที่ระลึก แล้วก็ยังมีผู้ที่เข้าร่วมพิธีนะคะ จากหลากหลายอาชีพค่ะรวมไปถึงพ่อค้าและประชาชนที่อาศัยอยู่โดยรอบนะคะ ก็เดินทางมาถ่ายรูปกับบิ๊กโจ๊กเช่นเดียวกันค่ะ